หนึ่งรูปนะคะ
나는 어떡해 사랑해 감사합니다 괜찮아 알았어 알았지 알아나 เนี่ย
เออตัวหนังสือสีแดงอ่านว่าอะไรจ๊ะ คำถามอะค่ะ
행복했어요 พอพอเนาะ กลางบนเกณฑ์มองไม่เห็นเลยเพราะว่าไฟมันย้อนมากเลยอะ โอเคกล้องภาพนิ่งเนาะ โอเค
ในฐานะ brand ambassador
มาแล้วคำถาม
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นการรวม Ambassador ที่แบบว่าค่อนข้างยิ่งใหญ่นะคะ วันนี้เอ่อ Belotero Revive ก็จัดงานอย่างยิ่งใหญ่เลย ก็มี Grace มีฟิล์ม แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมี brand am จากเกาหลีนะคะ เป็น brand am ของเอเชีย คือคุณเอ่อคุณคิมเฮโยซุนนั่นเองนะคะ คิมโซฮยอน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตัดใหม่นะคะห้าสี่สามอ่ะทุกคนเริ่มใหม่นะคะ คิมโซฮยุนย่า โอเค วันนี้นะคะก็ดีใจค่ะ เพราะว่า Belotero Revive นะคะ จัดงานยิ่งใหญ่นะคะ เปิดตัว Ambassador นะคะ ครบทั้ง สาม คนเลย ก็คือมี Grace มีฟิล์ม แล้วก็มีคิมโซฮยอนด้วยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เจอเขาเมื่อกี้เขาน่ารักมากเลย แล้วก็ผิวดีมากๆ เพราะว่าพวกเราฉีด Revive กัน
อย่างอย่างตัวเราเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องเอ่อความออร่าความอะไรกับกับผิวตัวเองขนาดไหนอะ
ใช่ ความสำคัญอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเกรซจะทำงานทุกวันนะคะ แล้วก็คนชอบถามว่าเออใช้อะไรอะไรยังไง คือเราก็บำรุงสกินแคร์อะไรปกติค่ะ แต่ว่าเราต้องมีเคล็ดลับที่มากกว่านั้นเป็นพิเศษ เพราะว่าผิวเราต้องพร้อมใช้ตลอดเวลา คือสโลแกนของเขาคือผิวพร้อมใช้ เพราะว่าไม่ว่าจะงานไหนอะไรก็ตามจะงานด่วนเข้ามาจะงานดึกจะงานเช้าพักผ่อนน้อยยังไง เราต้องมีตัวช่วยที่ดีที่สุดที่ทำให้ผิวของเราพร้อมใช้ในทุกสถานการณ์ค่ะ
อย่างอย่างเรามีวิธีในการที่จะเลือกใช้ไหมคะเพราะว่าเอาโอเคมันก็มีอาจจะมีอะไรเยอะในตลาดเนาะแต่ว่าอันไหนที่เรารู้สึก
ใช่ค่ะ
เราต้องเลือกยังไงบ้าง
ว่าอันไหนจะมั่นใจการันตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับเกรซนะคะก็คงมองในเรื่องของสารสกัด แล้วก็มองในเรื่องของเอ่อแบรนด์ แล้วก็เอ่ออะไรต่างๆที่มันมันเป็นมวลรวมอะนะคะ เพราะอย่างการศึกษาว่าจะใช้อะไรสักอย่างหนึ่งเกรซว่าปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยมีความรู้ค่อนข้างมากขึ้น รู้เรื่องสารสกัดรู้เรื่องอะไรมากขึ้นดังนั้นนะคะมันเราเราเราจะเลือกผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากแล้วเพราะว่าเราคุ้นชินกับชื่อสารสกัด แล้วก็รวมถึงเรื่องของแบรนด์หรือกลไกต่างๆ ในการทำงานของผิวหน้าชั้นของผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวเองตัวเกรซเองก็มีโอกาสได้ ได้เรียนตรงนี้มาพอสมควรเหมือนกันใช่ค่ะ ใช่ ทางการมากๆเลย
เออ
ตรงเนี้ยเมาส์กันเสียงดังมากสุด
อยากให้อยากให้ฝาก
อ่ะฝากก่อนหลายคนที่อ่ะสนใจบ้างอยากอยากสวยเหมือน
หน่อยสำหรับคนที่อยากจะสนใจอะไร
อยาก
เรา
เออต้องทำ
สวยแบบ
ๆโอเค
ยังไง
เกดผิวหน้าเป็นแก้ว
ว้าว สำหรับใครนะคะที่อยากจะมีผิวสวยใส มีผิวพร้อมใช้นะคะ แล้วก็มีผิวแบบ glass skin โดยที่มีสุขภาพที่ดีนะคะ จากภายในเลยนะคะ ก็มาลอง Revive กันนะคะ Belotero Revive นะคะ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังเหมือนเกรซเลย คือเรียกได้ว่าตัวเองอ่ะขาดไม่ได้เลย เพราะว่าเราทำงานทุกวันแต่งหน้าทุกวันเราจำเป็นต้องมีผิวพร้อมใช้ในทุกๆวันที่ดีที่สุดค่ะก็มาได้นะคะ
อืม
คุณอาจจะสวยกว่าเกรซอีกนะคะ
เอออ่ะเกสเข้าเรื่องเลยเนาะ
ค่ะ
จะทำเรื่องปัญหาเรื่อง
เพลงดราม่าตอนที่เกิดขึ้นมาได้มีโอกาสแจง
ชื่อเพลงที่มีก่อนหน้านี้
อ๋อค่ะ
ไหมหรือว่ายังไง
ก็จากจากจากที่มีดราม่าที่ผ่านมานะคะ ก็ยังไม่มีโอกาสได้มาชี้แจงอย่างเป็นทางการ คือมันเป็นเรื่องเพลง By Paula นะคะ ซึ่งคอนเซปต์ของ Grace นะคะ ในเพลงแต่ละเพลงที่ผ่านมา Grace จะมีการเอ่อเล่นคำอยู่แล้ว ตั้งแต่ Heart Rate ก็เล่นมาจาก Heart Rate คือการออกกำลังกาย แล้วก็เป็นอะไรที่มันเป็นตัวเอง แล้วก็เพลงเพลงถัดมาก็คือกรดไหลย้อนก็มาจากกรดไหลย้อนนึกออกปะคะมันก็เป็นเรื่องโรคเราก็เลยเออเดินสายทางนี้เลยแล้วกัน ก็เลยเป็นเพลง By Paula แล้วก็คล้องกับความว่า ไบโพล่านั่นเอง ซึ่งตรงนี้ค่ะเออก็มีคนบางกลุ่มก็เข้าใจแหละค่ะว่ามันจะมีคนบางกลุ่มที่sensitive ที่เขามีปัญหาตรงนี้จริง ๆ เขาก็มองว่าเกรซเออไปตั้งชื่อล้อเลียน แต่ว่ามันไม่ใช่ คือความจริงแล้วเนี่ยคำว่าไบโพล่าเนี่ยตรงนี้เราไม่ได้ตั้งใจจะมาเอ่อเหยียดหรือว่าบูลลี่หรือว่าล้ออะไรตรงนี้เลยอะค่ะเพียงแต่ว่าเพลงอะค่ะมันมันเดินทางของมันเพียงแค่ สาม นาที แล้ว challenge ต่างๆเนี่ยมันก็มีเวลาเพียงแค่ สิบห้า ถึง สามสิบ วินาที แล้วตัวเกรซเองก็เป็นนักร้องไม่ได้มีโอกาสมา educate คนมากพอเกรซก็ขอใช้โอกาสนี้ในการ educate เลยแล้วกัน เพราะว่าบางคนน่ยยังไม่เข้าใจว่าโรคไบโพล่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่การที่อยู่ดีๆเราหัวเราะแล้วร้องไห้ หัวเราะร้องไห้สลับกันในทันทีอันนั้นอ่ะไม่ใช่คำว่าไบโพล่าเนี่ยมันมี สอง อาการ อาการแรกเลยก็คือการ mania มีความมั่นใจสูง มีความสุขผิดปกติ มีความร่าเริงหัวเราะตลอดเวลา กับอีกอย่างหนึ่งก็คือ depress ก็คือโรคอาการของมีอาการซึมเศร้าไปทางซึมเศร้า ไม่มีความมั่นใจเก็บตัว มีความโศกเศร้าผิดปกติ ซึ่งสองอย่างนี้ค่ะ มันจะมี lead time ของมัน มันไม่ใช่เป็นการเป็นแล้วสลับเป็นไปมาภายใน ห้า นาทีอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นช่วงที่เขาเป็นช่วงๆหนึ่งอาทิตย์ สอง อาทิตย์แล้วแต่ระยะเวลาของอาการแล้วก็ความหนักหนาของแต่ละคน ซึ่งแต่ละคนตรงนี้ค่ะก็ไม่เท่ากัน ซึ่งปัจจุบันแล้วเนี่ยก็มีการรักษา มีผู้ป่วยที่ค่อนข้างหายแล้วเยอะเหมือนกันค่ะ มันก็เหมือนคล้ายๆกับโรคซึมเศร้าที่ต้องการกำลังใจแล้วก็ความเข้าใจจากคนรอบข้าง ดังนั้นนะคะเกรซก็เลยอยากจะให้ตรงนี้อยากให้ทุกคนแบบอยากอยากจะมา raise awareness เรื่องนี้เหมือนกัน เพราะว่าเพราะว่าก่อนที่เกรซจะมาทำเพลงอะค่ะเกรซก็ได้มีความเข้าใจ เพียงแต่ว่าเราใน part ของการเป็นนักร้องอะค่ะเราก็ไม่อาจที่จะสามารถที่จะไปนั่งอธิบายให้ทุกคนแบบเข้าใจได้โอกาสนี้ก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ raise awareness เรื่องนี้ไปด้วยในตัวเลยก็แล้วกัน
จริงเราตกใจไหมอยู่มีกระแสนี้ขึ้นมา
ตกใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าจริงๆ เพลงอะค่ะมันเป็นเพลงที่ให้กำลังใจด้วยซ้ำสำหรับคนที่ suffer อยู่ใน toxic relationship ที่ที่แบบว่า เวลาที่เขามาค่ะ เวลาที่เขาทักมาหรือเขาอยู่กับเรา เรามีความสุข แต่เวลาที่เขาไม่อยู่หรือว่าเขาหายไปเรามีความทุกข์ มันก็เลยเป็นการเปรียบเทียบความรักในสองแง่ว่า ถ้าเราคบกับใครสักคนหนึ่งแล้วเขาสามารถทำให้เราสุขสุดๆ แต่ทุกข์สุดๆได้ในขณะเดียวกัน นั่นมันเป็นความรักที่มันถือว่าเป็น toxic relationship เพราะว่าความรักที่เวลาที่เราขาดเขาไม่ได้เนี่ย มันเหมือนสารเสพติด ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น เราต่างคนต่างควรที่จะมี healthy relationship เนอะในการทำงานในการใช้ชีวิตเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายต่างๆของตัวเองอะค่ะ ความรักเนี่ยถ้ามีแล้วดีก็ดี ถ้าไม่มีก็ต้องขอบาย พอแล้วก็ต้องขอลา เป็นอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะ
เราได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆพวกนี้มั้ย
เห็นนะคะ ก็มีโอกาสได้เห็น คือเกรซอะไม่ได้เล่น Twitter เป็นหลัก แต่ว่าก็มีโอกาสได้เห็นค่ะ แล้วก็ทางค่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในเรื่องเรื่องตรงนี้มากๆ ก็เลยก็เลยเปลี่ยนชื่อ Bipolar แล้ววงเล็บ Bipolar เนี่ยก็เปลี่ยนออกเปลี่ยนเหลือแค่แค่คำว่า Bipolar ค่ะแล้ว
มีคำไหนที่แบบว่ารู้สึกแบบโอ้ มันแรงไปไหมสำหรับสำหรับเรา
สำหรับเกรซเนี่ยเกรซรู้สึกว่าเกรซไม่อยากให้หลายๆคนที่ตัดสินนะคะคิดไปเอง เพราะว่าเกรซอะยังไม่มีโอกาสได้มาบอก แล้วก็เรายังไม่ได้มีการ พี อาร์ อะไรเลยเพลงมันเพิ่งเริ่มปล่อยเลยอะแล้วแล้วมันก็เจอดราม่าตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือยังไม่ทันได้เกิดก็โดนคุมกำเนิดซะแล้ว
ไม่แต่เราก็คือมีการปรับเปลี่ยนเพื่อไม่เพื่อหลีกดราม่าไป
ก็ มีค่ะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อโอเคตัดคำว่า bipolar ออก แล้วก็ในเรื่อง challenge อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราจะสื่อสารเนี่ยก็ระวังมากขึ้น ก็เรียกได้ว่าตัดออกเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ได้มี challenge อะไรที่แบบว่าที่จะที่จะทำให้หลายๆคนเข้าใจว่าเป็นการอธิบายหรือการให้ให้ข้อมูลความหมายแบบผิดๆอะไรประมาณนั้น
แล้วอย่างนี้มันมีผลกระทบกับเพลงเรายังไงบ้างไหมคะพอมันเอ่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา
เอาจริงๆไหมกระทบเต็มๆเลยอะคือ คือไม่ได้โปรโมทประมาณสองอาทิตย์เลยอะค่ะ ที่แบบที่ที่หายไปอะค่ะแต่ก็คือเกสถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจแต่ก็เข้าใจในบริบทเพราะว่าเราจะมาบอกว่าเป็นคนกลุ่มเล็กก็ไม่ได้หรอกเพราะเขาก็คือคนกลุ่มหนึ่งในสังคมเหมือนกันที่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 รู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง sensitive เราก็แคร์ค่ะถึงแม้จะเป็นคนกลุ่มเล็กกลุ่มเล็กๆอะแต่ว่าเราเราก็แคร์มีหลายคนมากๆเลยค่ะที่ที่รู้สึกว่าทำไมต้องเปลี่ยนชื่อด้วยมันก็เป็นกิมมิคเป็นการเล่นคำเขาก็มองเป็นเรื่องบวกก็มีเช่นเดียวกันตรงนั้นก็ขอขอบคุณเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าสำหรับใครบางคนที่ยังรู้สึกว่ามันยังเป็น toxic รู้สึกว่าที่ผ่านมามันมันมันแย่คือเกรซอะมอบดอกไม้ให้คุณแต่คุณอย่ามองเป็นมีดได้ไหมเพราะเราไม่ได้รู้สึกเราไม่ได้เรียกได้ว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำร้ายแบบนั้นนะคะเพลงมันให้กำลังใจด้วยซ้ำให้ให้บายให้พอให้ลาก่อนประมาณนี้
แสดงว่าเกรซเองก็เสียใจที่อาจจะมีคนอาจจะไปแปลเจตนาของเราผิดอะไรแบบนี้
ใช่ อันนี้เกรซว่าเป็นสิ่งสำคัญที่โลกโซเชียลควรควรที่จะให้โอกาส ตัวเราในการที่จะจะบอกจะพูดอะไรก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรใดๆออกไปอะค่ะแต่เกรซเข้าใจทางค่ายเพลง Spicy Disc ของเกรซว่าเขาต้องออกมาแก้ปัญหาณตรงนั้นเลยเพราะว่ามีเรื่องของคนแต่งของอะไรที่มันโดนผลกระทบกันไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหลังจากนี้นะคะยังจะยังจะยึดแนวทางเดิมไหมที่เอาเรื่องโรคอะไรอย่างนี้มาทำเป็นเพลง
ก็คงต้องหยุดแล้วพูดตามตรงว่าก็ในส่วนของโรคก็คงต้องหยุดแล้วก็เอาเพลงอะไรที่มันเป็นตัวเราเองมาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะนำเสนอในแง่มุมอื่นแต่ว่าสนุกแน่นอนตอนนี้กำลังทำเพลงใหม่อยู่ค่ะเพลงนี้ก็ไปหาฟังกันได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีขั้นตอนของการโปรโมทอะไรแล้วเพราะว่ามันเจอในเรื่องของดราม่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท้อไหมคะเอาจริงเพราะว่าเป็นเป็นเป็นเพลงหนึ่งที่ดูเกรซตั้งใจมากๆเลยแล้วมันดันมาเจอเหตุการณ์
พร้อมไหม
ก็ตั้งใจนะก็ท้อไหมถามว่าท้อไหมก็ท้อแหละแต่ว่าก็ลิงก็ถือไปก่อนแล้วกันฉันก็ยังไม่ถือ เพราะว่าฉันก็จะต้องสู้ต่อออกมาต่อคือเราไม่ได้ซีเรียสหรอกค่ะว่ามันอะไรเพลงทำเพลงออกมานานาจิตตังเราถือว่าเราทำเพลงเนี่ยทำเป็นคอนเทนต์อีกหนึ่งอย่างหนึ่งเป็นเป็นสิ่งที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งโอเคมันมีคนที่ชอบแล้วมันมีคนที่ไม่ชอบดังนั้นก็ก็ก็นานาจิตตังเราก็ทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ค่ะเพราะเราอยู่ตรงนี้เราเราเราอยู่มานานแล้วด้วยเราเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ยแค่แค่ไม่อยากให้ใครที่รู้สึกไม่ดียังคงรู้สึกอยู่อะไรเงี้ยค่ะวันนี้ก็เออถือโอกาสเป็นโอกาสที่ดีมากเลยที่ได้ออกมาพูดแล้วก็ raise awareness เรื่องของ ไบโพล่าจริงๆค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>